ค่ะกลับมากลับมาต่อกันคลิปนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ <laughs> พักเบรกค่ะ พ่อใหญ่เหนื่อย อันนี้มันเริ่ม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 ไอ้นี่แล้วนะคะ มันเริ่มเยิ้มเริ่มเงาแล้วนะคะ เราก็ใส่งาค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้กันนะคะ ใส่งาไปประมาณ ให้มันทั่วค่ะ กะที่เราชอบอะค่ะ ถ้าเราถ้าเราชอบน้อยเราก็เราก็ใส่น้อยแต่ส่วนมากลูกค้าก็ชอบให้มันทั่วๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันเยิ้มแบบนี้นะคะ คนให้มันทั่วเลยนะคะ ให้มันเงาทั่วงามติดทุกเม็ดนะคะ ทีนี้เราก็ปิดไฟค่ะ ไฟเลย เคาะ <laughs> เคาะหน่อยนะคะ อะไรค่ะ เพื่อนบ้านน่ารัก ค่ะ แล้วทีนี้เราเราต้องคนให้มันจนกว่ามันจะ หมดหมดเหนียวติดกระทะค่ะ ให้มันแห้งนะคะ แล้วเราค่อยเทใส่ถาดค่ะ ก็เป็นอันจบนะคะ แล้วเราก็ไป ผึ่งพัดลมค่ะ เพื่อความไว แล้วเราก็มาแพ็คใส่ถุงค่ะ เป็นอันเสร็จ แค่นี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนะคะ ก็ไปทำตามกันได้นะคะ เป็นสูตรที่ป้าเซมทำอยู่ทุกวันค่ะ ทำกินได้ทำขายก็รวยค่ะ มีข้อเสนอแนะอะไรบอกป้าเซมได้นะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนการทำเดี๋ยวป้าเซมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเซมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ